เครน 12 ตัน เหมาะกับงานแบบไหน คำตอบคือ งานที่ต้องการศักยภาพที่เหนือกว่าไปอีกระดับ กับพี่แต้ม สุขสมบูรณ์เครนครับ เครน 12 ตัน คือคำตอบที่ใช่สำหรับยกวัสดุก่อสร้างที่มีน้ำหนักมากขึ้น ประกอบและติดตั้งเครื่องจักรขนาดกลาง ติดตั้งป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ และงานยกที่ต้องการระยะเอื้อมที่ไกลกว่าเครนขนาดเล็กครับ เราพร้อมอัปเกรดศักยภาพให้โครงการของคุณทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ และผู้ที่ให้คำปรึกษาเพื่อทางเลือกที่ดีที่สุด เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ มั่นใจทุกการยกด้วยรถมาตรฐานปจ2และทีมงานมืออาชีพ ต้องการพลังที่เหนือกว่า โทรเลย 24 ชั่วโมง 081 246 9298 แอดไลน์มาที่ @sc.crane ดูผลงานได้ที่ www.suksombooncrine.com เช่ารถเครนต้องพี่แต้ม สุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ